อุ้มแม่เดือนนี้การ์ดสี่ใบที่เราอยากได้ก็ได้ไปสามแล้วนะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ย พามาชมคอลเลกชันมอลลี่กันหน่อย มี collab มากมายให้ได้เห็นตามตลาดทั่วไปนะครับ แต่นี่เรารวมกันอยู่ที่เดียวเลยนะตู้นี้ และใช่ครับ <laughs> มันจะขาดไปได้ยังไงกับการ์ดโปเกมอนถูกไหมงั้นเรามาเปิดกันต่อเลยแล้วกันนะกับการเปิดการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตนะครับสำหรับเซตหนึ่งห้าหนึ่งในยุคของ Scarlet Violet นั่นเองนะ เดือนนี้ผมว่าเราค่อนข้างจะ satisfy ส่วนตัวมากประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ได้สามใบจากสี่อ่ะ โอ้โห หรือเราจะได้สี่ สี่เลยเฮ้ยเป็นไปได้ มาดูกันดากอนเนียใช่ไหมเนียนะ เออ คอยสเตอร์ ต่อด้วยตัวของพีจีออโตใช่ไหมนะอ่า <laughs> ให้มันเกลือหน่อยฮะ